ใครมีปัญหาผมบางผมร่วงมาฟังคลิปนี้กันค่ะ ผมบางผมร่วงเกิดจากสาเหตุอะไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คนที่กำลังมีปัญหาผมบางผมร่วงผมขาดง่ายนะคะ ร่างกายของคุณอาจจะขาดโปรตีนอยู่ก็ได้ค่ะ วันนี้กิ๊กจะมาให้คำแนะนำและอธิบายว่าการที่ร่างกายขาดโปรตีนจะทำให้ผมบางผมร่วงได้ยังไงนะคะ โปรตีนเป็นสารอาหารหลักของเส้นผมค่ะ เพราะในเส้นผมของเราประกอบไปด้วยโปรตีนที่มีชื่อว่าเคราตินค่ะ เคราตินนะคะ ซึ่งเป็นโปรตีนที่มีหน้าที่สำคัญทำให้ผมเราแข็งแรง และนะคะมีความยืดหยุ่นค่ะ การได้รับโปรตีนที่เพียงพอจะช่วยให้เส้นผมเกิดการเจริญเติบโตที่แข็งแรง และยังซ่อมแซมตัวเองเมื่อเกิดความเสียหายค่ะ เหตุผลหลักของโปรตีนที่สำคัญต่อเส้นผมได้แก่ หนึ่ง การสร้างเส้นผมใหม่ เซลล์ผมจะเจริญเติบโตจากรากผมที่อยู่ใต้หนังศีรษะค่ะ ซึ่งเซลล์เหล่านี้ต้องใช้โปรตีนเป็นองค์ประกอบในการเจริญเติบโตค่ะ สอง ความแข็งแรงของเส้นผม โปรตีนจะช่วยเข้าไปเสริมสร้างโครงสร้างของเส้นผม ถ้าร่างกายเราขาดโปรตีนจะทำให้ผมนะคะ อ่อนแอ เปราะบาง และขาดร่วงได้ง่ายค่ะ สาม การซ่อมแซมโปรตีนมีบทบาทในการซ่อมแซมเส้นผม จากการที่ถูกทำลายด้วยปัจจัยต่างๆ เช่น การจัดแต่งทรงผม การใช้สารเคมี หรือแสงแดด ทำให้ผมอ่อนแอและเปราะบางได้ค่ะ สำหรับใครที่ทานโปรตีนไม่เพียงพอในแต่ละวัน กิ๊กแนะนำตัวนี้เลยค่ะ โปรตีนพืชของโบต้าพี ทานก่อนอาหารเช้านะคะ หนึ่งถึงสอง แคปซูลทุกวัน จะทำให้ผมคุณกลับมาแข็งแรงขึ้นค่ะ และลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ดีมากๆเลยค่ะ ลองเลย